อันนี้อะไรคะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นสัญลักษณ์ไหมคะ เห็นสัญลักษณ์ไหมคะ นี่มันทุเรียนนะคะ นี่มันทุเรียนค่ะ หอมมากเสียดายโทรศัพท์เราไม่ได้กลิ่นนะคะ
ไหนคะ
นี่เราร่วมส่งโดยเคอรี่นี่นี่นี่
นี่เคอรี่ส่งฟรีอ้อย
นี่นี่นี่ ดู โอ้นี่นะคะ
โอ้โห
อีจันร่วม่กับเคอรี่สนับสนุนเกษตรกรไทยส่งฟรีทุเรียนป่าละอูอูอู
นี
โอ้โหมันต้อง
อู
จะบอกกล่องใหญ่มากดูเทียบกับตัวแม่นุ่น
มีแบบเอ็กโค กล่องใหญ่มากเทียบกับคุณแม่สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะที่ออฟฟิศอีจันวันนี้ทุเรียนป่าละอูที่จัดส่งฟรีโดยเคอรี่มาถึงออฟฟิศแล้วกี่ลูกอ่ะพี่นุ่น
มาถึงแล้ว ในกล่องมีสองลูก
กล่องนี้มี2 ลูก
ในกล่องมี2ลูก แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ตอนนี้ทีมที่อยู่หัวหินที่มูลนิธิเพชรเกษมหัวหินนะคะตอนนี้ทุเรียนหมดไปแล้วในล็อตแรกเดี๋ยวใครที่อยากจะ ลิ้มลองทุเรียนป่าละอูรอวันอังคารหน้าอีกทีนะคะเดี๋ยวจะมีมาอีกเพราะตอนนี้ตัดมาหมดสวนแล้วจ้ะแม่
หอมมาก
กลิ่นอยากส่งกลิ่นให้ลูกเพจได้กลิ่นอูลูกใหญ่มาก
โอ้ลูกใหญ่จริง
ลูกใหญ่มา
ลูกนี้
ก
ลูกใหญ่มาก
เท่าไหร่นะ 7 โลป่ะ
7 โลเดี๋ยว
อันนี้ลูกเล็ก
อีลูกอันนี้ลูกเล็กเท่าไหร่
อ๋อ 2.1
นี่2 โล 1เดี๋ยวนะ ค่อยๆเอาออกก่อน
อันนี้ลูกเล็กก่อนโชว์ลูกเล็กก่อน
โอ้ยระวังมือค่ะคุณแม่
โอ้
อันนี้ลูกเล็กค่ะ2
ย
โล 1นะคะ
โอ้โห
หอมกินได้ค่ะระวังค่ะ
ระวังนะคะ
เสียดายนะโทรศัพท์ไม่มีแบบส่งกลิ่นเข้าไลฟ์สดได้เนาะ
ใช่ไหม
กลิ่น
อ่ะลูก
โอ้
มันดีมาก
ใหญ่
my god นี่ลูกนี้
ถือคนเดียวไหวไหมถือได้ไหม
ตายแล้ว
แบบพี่นุ่นใหญ่มาก
พี่นุ่น
พี่ขวัญ
โอ้โห ลูกนี้7 โล
ลูกใหญ่มาก
7 โลเดี๋ยวหอมดูก่อน ลูกนี้น่าจะสุกกว่าไหม
เนาะกลิ่นมันออกมาจากลูกไหน
นะ กลิ่นมาออกมาลูกนี้นะ
แต่ลูกนี้7 โล
ลูกนี้ใหญ่มากคือเอามาให้ดู
7 โลอ่ะลูกนี้7 โลนะคะที่แม่นุ่นถืออยู่7
ใช่
โล
นี่นะ
นี่ของเราแท้แน่นอนอีจัน
มากับ
อ่ะของแท้มีอีจันนะจ๊ะ
ของอีจันนะ มากับเคอรี่นะคะ
ร่วม
กล่องไม่เสียหาย
สภาพมาถึงนะคะกล่องยังดีอยู่เลยค่ะเห็นไหมคะ
กล่องไม่มีบุบสลายแม้หนามทุเรียนจะกลิ้งคลุกคลุกยังไง
กล่องไม่มีบุบสลายค่ะ ใช่ ข้างในมีร่องรอยอารยธรรมอยู่
กล่องก็ยังดีโอ้ ย
แต่ว่า
แต่ว่าข้างนอกดูดีนะคะ
ทนมากกล่องทน
กล่องหนาอย่างดีนะคะเราได้รับของดีไปแน่นอนค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม่
ใช ใครที่สั่งทันล็อตแรกรอรับของเลยนะคะรับรอง
บางคนได้แล้วเอามาอวดหน่อยดี
ใช่ไหนใครได้แล้วส่งรูปมาอวดอีจันบ้างนะ
เนี่ยเคอรี่ส่งฟรีเนี่ย
ลูกใหญ่มาก
นี่เขามีหลายไซส์นะกล่องเขานี่กล่องใหญ่ใช่ปะ
อ่ะ อันนี้สำหรับลูก
ใครสั่งลูกเล็ก
อันนั้นกล่องเล็กแบบ
เดียว
ลูกเล็กกล่องเล็กก็มีเห็นไหม่
นี กล่องก็สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมอ่ะส่องซะหน่อย
ดูดิ ใครจะรู้ว่าข้างในมันเป็นหนามทุเรียนนะ
โอ้ยมองไม่เห็น
บังเอิญอันนี้ไม่ใช่ของเราไงเราแกะไม่ได้ไงนะ
ใช่นี่ของเราลูก 2 ลูกนี้
อันนี้แค่เอาให้ดูนะ นะเห็นไหม
7 โล
7 โลโหลูกนี้ใหญ่
ดีๆไง
7 กิโลนะคะ
จริงๆค่ะ
7 โลค่ะดมก่อนเดี๋ยว
ลูกนี้
พี่นุ่นเขาถามว่า2ลูกเนี้ย7 โลกับ2 โล 1เนี่ยเท่าไหร่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เราขายที่โลละ
คูณเอา
อันนี้ 1,750
ไม่ เราจะ
โอ้โห
ไม่นี่1,750อันนี้500 2,250
2,250นะคะสำหรับ7โล1ลูกใหญ่ๆนั้นกับ2โล1ลูกเล็กๆตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวรอล็อต 2มาวันอังคารหน้านะคะ
ดูคือแบบ คือลูกมันใหญ่เนี่ยนะมันมีภูทุกภูเลยรู้ไหมมาดูภูมันดิ
เออใช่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 นี่ไง
มันแบบคือมันมีเนื้อทุกแบบ เนื้อเยอะมากนะจริงๆแล้วนะ
อือหื
ใช่
ดูนะ
ก็จริงๆพันธุ์เนี้ยค่ะเปลือกบางเปลือกจะบางเม็ดจะลีบ
อ เออเนื้อจะหนาๆเน้นๆแน่นๆเลยเนาะ
ที่เหลือจะเป็นเนื้อเน้นๆกรอบนอกนุ่มใน
บังเอิญว่า ผู้มีความสามารถในการปอกทุเรียนอยู่ป่าละอูกันหมด เพราะว่าไปขายทุเรียน
ไปแพ็คอยู่แพ็คอยู่
เราก็เลยไม่ได้แกะโชว์แม่เราจะแกะโชว์
แกะไม่ว่า ถามว่าแกะเป็นไหมไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะอันนี้เราจะโชว์ว่ามันมาถึงเรา
เราแกะไม่เป็นค่ะ
ใช
แล้วส่ภาพดีโดยเคอรี่
เออ เออเอากิน
แล้วก็ดูความน่าตื่นเต้นของมันซะก่อน
เออ
เออ
ลูกเล็กกับลูกใหญ่จะลูกไหนก็น่ากินเหมือนกันน่ะ
ใช่
กลิ่นหอมมากกลิ่นดีมาก
กินดีจริง
กลิ่นดีแบบกลิ่นดีอ่ะกลิ่นไม่ได้แรง
ตอนเนี้ย มันหมดล็อตไปแล้วนะรอหน้าเพจนะเดี๋ยวเขาต้องรอให้มันสุกก่อนเพราะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
สวนที่เราไปตัดมาเนี่ย2สวนเนี่ย
อืม
เราตัดมาหมดแล้วแล้วก็มีเจ้าเข้าเจ้าของไปหมดแล้ว
ใช่จองหมดแล้ว
รวมแล้วประมาณสัก500กว่าลูกอะที่เราขายไปเนี่ยเปิดขาย2รอบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้าเขาไปใหม่ใครอยากกินรอนะคะรอนะคะ
อือหื อ โลละเท่าไหร่นะแม่นุ่น
โลละ250 บาทค่ะ
คุ้มไหม
คุ้มมาก
คุ้มค่ะส่งฟรีโดยเคอรี่นะคะ
โอ้ โห เออ
จ่าย
คิดดู
นี่
แค่ค่าทุเรียนพอค่าขนส่งไม่ต้อง
อ ยู่จังหวัดอะไรอ่ะก็ได้กินในราคา250 บาทต่อโล
ใช่อยู่ไหน
เลิศ
ไม่ว่าคุณจะอยู่เหนืออยู่ใต้เราส่งให้คุณหมดส่งฟรี
ก็ส่งถึง
ใช่
ด้วยราคานี้รวมค่าส่งไว้หมดแล้ว
ทุเรียนจะมาสวยๆอย่างนี้แน่นอนไม่บุบสลายแน่นอน
ไม่บุบสลายกล่องหนามากกล่องอย่างดีอ่ะ
คือไม่บุกตั้งแต่กล่องแล้วดูดิ
ใช่ดูกล่องยังไม่บุบเลยฉะนั้นทุเรียนเราไม่มีปัญหาหรอก
อย่าเพิ่งอิจฉานะคะใครอยากกินอาทิตย์หน้านะคะ
อืม
อ่า
รอนะคะใครสั่งทันล็อตแรกรอรับของได้เลยค่ะ
ใครได้ของแล้วอวดกันหน่อยนะคะ
ใช่ส่วนใครที่ของไปถึงบ้านแล้วส่งรูปมาอวดกันหน่อยนะคะส่วนล็อตที่2อาทิตย์หน้าประมาณวันอังคารเดี๋ยวรอติดตามเนาะเพราะว่าตอนนี้ตัดมาหมดสวนแล้วจ้า2สวนของเกษตรกรสุกๆตัดมาสุกๆดีๆหอมๆเนี่ยหมดไปละเดี๋ยวร
ส่ง หมดแล้วจ้าที่ดีลไว้ รอก่อน
อมันสุกอีกรอบหน้าอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวไปคัดกันอีกทีแล้วก็วันนี้ทางทีมหัวหินที่กำลังแพ็คทุเรียนกันอยู่ที่มูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยก็กำลังเร่งแพ็คกันอยู่เลยนะคะเดี๋ยวก็
ใช่
แพ็คเสร็จดันออกส่งให้เลยจ้ะรอรับเลยจ้ะ รอรับ
ใจเย็นๆ
ประเด็นคือรอรับสายพี่ๆเคอรี่ด้วยนะคะ
โอ้คือแบบหนักอ่ะหนักมากหนักมากจริง
นะ 7 โลอ่ะลูกเนี้ยที่พี่ขวัญถืออยู่7 โลเลยอ่ะ
รู้สึกคุ้มที่จ่าย 1,700
คุ้มดู คือแบบหนักมากๆกล้ามขึ้นแล้ว
ส่วนเนื้อ
ใหญ่มาก
ทุกคนที่อยากเห็นเนื้อในรอก่อนนะคะเราไม่มีมืออาชีพในการแกะ
เรามีอาชีพที่
แกะไม่เป็น
ทุเรียน
แกะ
ค่ะจะได้ของอ่ะ
เดี๋ยวรอทีมหัวหินกลับมาถึงเดี๋ยวแกะแล้วเราจะโชว์เนื้อทุเรียนป่าละอูให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ วันอังคารช่วงกี่โมง เดี๋ยวรอติดตามทางหน้าเพจเนาะเพราะว่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหมือนเราก็ต้องได้รับข้อมูลจากทางเกษตรกรด้วย ว่านับแล้วมันได้จะได้ประมาณกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวขึ้นแจ้ง เดี๋ยวจะมีหน้าเพจแจ้งแน่นอนว่า เริ่มสั่งเปิดสั่งจ้าล็อต2ป่าละอู250โลละ250ค่ะ คุณพี่ขาคุณพี่ขา
คุณพี่ขา
<laughs> คุณพี่ต้องสั่งแล้วค่ะจังหวะนี้นะคะ
ใช่ ส่งฟรีนะคะ
อยากมีความรู้สึกนี้ช่วยสั่งค่ะ
ใช
ตอนนี้
่
เออ
หมดแล้วรอก่อนนะคะ
รอก่อน
รอก่อนนะคะ
ปีหนึ่งมีแค่ช่วงนี้นะคะ ป่าละอูนะคะ ไม่ได้มีบ่อย
หมดแล้วหมดเลยจ้า
ใช่อ่ะเดี๋ยวรอใครอยากชมเนื้อทุเรียนป่าละอู
รอ
รอก่อนเนาะเดี๋ยวรอทีมหัวหินมาเราจะให้เขาแกะให้เรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีความเชี่ยวชาญในการแกะทุเรียนจริงๆ
พี่จานนี่ไงใหญ่มากใหญ่มาก
เป็นไงมั่ง
ใหญ่มากลูกเนี้ย7
ของใครอ่ะ
ๆของ
โล
ลูกเท่าไหร่
1,750
ที่หลงกลน้องนิ่มอ่ะ
ที่หลงกลใช่ ไม่แต่ว่าพอเห็นลูกเรารู้สึกคุณค่านะคะ
ใหญ่มาก
ดูสิ คือมันมีเนื้อทั้งหมดเลยอ่ะ
พี่จันเห็นแล้วยังอึ้งเลย พี่จันยังอึ้งเลย
เขาขายแต่ลูกใหญ่ๆ อย่าพูดอย่างนี้ ในนั้นมีแต่ลูกใหญ่ๆลูกละ4
เออ
โลขึ้นทั้งนั้นแหละค่ะ ที่เขาขายทุกคืนนะคะ
วันนั้นที่พี่ไปคุยกับลงทุเรียนไงถ้าลูกใหญ่ๆเขาบอกมันไม่อร่อย
อ้าวเคยละอ้าวอ้าว
อร่อยสิหอมขนาดนี้
แต่อันเนี้ยไม่รู้อ่ะแต่ว่าป่าละอูเนี่ยไม่รู้
อันนั้นลงนั้นที่จันทบุรีลงนั้น
อ๋อ อ๋อคนละพัน
อ๋ออันนี้เรา
โอ้ยแต่กลิ่นได้เลยอ่ะ
คนละสายพันธุ์ ใช่ดูอันนี้ลูกเล็ก
ใช่กลิ่นหอมแล้ว
อันนี้ยังอันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้ยางแต่อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
ไม่อันนี้ก็หอมมาก
อ่ะดมกันใหญ่
หอมวันนั้นหรือเปล่า
หอมหวาน
นี่อันนี้ของ
ดมกันใหญ่แล้วล่าสุด
โอ้ยหอมหวานโอ้
มันดี
ย
อยากจะแกะโชว์แต่ว่าไม่มีผู้มีความสามารถเลยอ่ะ
ไม่มีฝีมือแกะอะค่ะ
อ้าวไม่ไลฟ์สดอวดลูกเพจนี่
ลายมา
ตายละ
ไม่มีเหรอ
ลูกเพจถามว่าจะมีโอกาสแบบอีจันเลี้ยงทุเรียนไหม
อ้าวบุฟเฟ่ทุเรียนน่ะเหรอ
ขายแล้วจะมีเลี้ยงไหมเลี้ยงป่าละอูอ่ะ
อุ้ย คือตอนนี้แอดยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เพราะว่าเขาบอกบางคนบอกซื้อไม่ไหวจริงๆได้แต่เดินผ่านแล้วดมกลิ่น
นี่ซื้อกินเองนะเนี่ยนี่เราไม่ได้ได้ฟรีนะนี่เราซื้อกินเอง
แต่เรา สั่ง เราไม่ได้ฟรีนะอันนี้เราเสียตังค์ซื้อเองแล้วเราก็
นี่กล่องเคอรี่เหรอ
ใช่ไม่บุบสลายเลยค่ะ
อย่างดีดูดิไม่มีบุกสลายไม่มีบุกสลาย
คือดีมากสิ่งดีมาก
โอ้นี่ทางบรรทุกทุเรียนมาให้เราได้ในสภาพดีงาม่มากไม่
ใช
ใช่
ต้องแพ็คอะไรมากเลยเนาะ
ใช่และนี่คือแบบ
ไม่มีเลยใส่แต่ทุเรียนมาเลย
แล้วนี่อย่างหนักเลยนะ 7 โลลูกเนี้ยยังอย่างนี้เลย
เออดีว่ะ อันนี้ของมาเขาเหรอ
ใช
ใช่นี่ของ
ใช
่
่
แม่จันหนึ่งลูก
นี่ของคุณย่า
อันนี้ของคุณย่านะคะหนึ่งลูกนะคะ
คุณย่าได้เลยนะคะหนึ่งลูก
คุณย่าอีจันคุณย่าอีจันรอกินทุเรียนป่าละอูได้เลย
คุณย่ากินได้แล้ว
อยากให้แกะอยากให้แกะ
อ่ะ นี่ไง
ใครแกะละ
เราเห็นแอดมิกินะ
นู่นคนแกะนั่งกินข้าวอยู่นู่น
แอดมิกิคะแอดมิกิกำลังรับชมเหรอคะ
ใครเหรอ เบนจี้มาแกะ
แอดมิกกี้มาถึงแล้วแอดมิกกี้
แอดเบนแกะ
ทุเรียน
แอดมิกิคะทีมหัวหินจะกลับมา
ทุเรียนค่ะ
มากินทุเรียนข้าวไม่ต้องกินแล้ว
ตอนไหนคะ เพราะว่าทีมออฟฟิศแกะทุเรียนกันไม่เป็นเลยค่ะ แล้วก็
ได้แต่มองตาแล้วห้อยนะคะแอดมิกกี้ตอนนี้ค่ะ
ลูกเพจก็สอบถามนะคะแอดมิกิคะว่าล็อต2มาตอนไหนช่วงไหน รีบแจ้งรีบเลยค่ะ ลูกเพจต่อคิวกันแน่นๆเลยค่ะตอนนี้
ปอกให้ก็ได้ไม่ได้เลยเว้ย
มาแล้วมาแล้วค่ะ รอชมค่ะรอชมค่ะ
หนูปอกให้ก็ได้ด้วยค่ะตาต้าคะ
นี่ค่ะลูกนี้ตกลงลูกนี้สุกยังไงเนี่ยตาต้ามันหอมหรือยังอะ
ไม่เราต้องลองหั่นดูก่อนไหมแต่มันกลิ่นออกไหมพี่นุ่น
หอม
แต่ลูกเล็กอะสุกแล้ว
แต่ไอ้นี่มันหอมกว่าไงอ่ะลองดมลองดมลูกนี้ดิ
งั้
เออ ลูกนี้หอมกว่า
นแกะอันนี้ก่อนไหม
ได้
ใช่เดี๋ยว7 โลเราบ่มบ่มก่อน
ถุงมือ ยากเลยเย็น
บ่มบ่ม
พี่มีบอกว่าถ้า
มาค่ะ
หยุ่มมันเข้าอย่างเงี้ย
ใช่มันเนี่ยมันหยุ่มเข้ากันได้แล้วเนี่ย
แล้วอันนี้มันหยุ่มได้ยังอะ
อ๋อ
แต่นี้มันแบบหยุ่มยังไม่ค่อยได้
ทีมหัวหินกำลังจะกลับค่ะแวะกินข้าวมื้อใหญ่ก่อนตายแล้วมีทุเรียนมาอีกไหม
กินทั้งทุเรียนกินทั้งข้าวมื้อใหญ่กินเข้าไป
กลับมาน่ะระวังจะใส่ชุดเดิมไม่ได้
ไม่คิดถึงคนที่นี่ก็ทำเข้าไป
บอกต้องใช้เขียงลองนะ
อนุ
มา เราเจอผู้เชี่ยวชาญ ด้านทุเรียนมาแล้ว
ปีใหม่
พี่ไม่เขาแค่จะทำงานลูก
หมาก็จะเห่าเนาะ
คือไม่มีเอาจานขวัญเอาจาน
เดี๋ยวดู น้องเบนนะคะน้องเบนเดี๋ยวน้องเบนจะมาแกะทุเรียนให้เรา
คือไม่มี มือแกะจริงๆนะ
เดี๋ยวโชว์เนื้อทุเรียนกันตรงนี้เลยไม่ต้องรอทีมหัวหินละเพราะทีมหัวหินน่าจะนาน
แต่ว่าหนูอะยังไม่เคี่ยวเท่าคนที่อยู่หัวหิน
คุณนุกมือแกะก็ไปเลี้ยงช้าง
คุณนุกก็ไปตัดอ้อยนะคะ
คุณนุกก็กินอ้อยแทนทุเรียนไปแล้ว
วันนี้น้องนุกก็ไปตัดอ้อย
ก็อยู่หัวหิน
คุณป่านก็ไปขายทุเรียนมือแกะไปขายทุเรียนหมดแล้วน่ะ
ถ้าจะปอกต้องมีถุงมือนะถ้าคนจะ
กลิ่นออกหลุดได้แปะออกได้แล้ว
มีไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวกำลังจะรอใครที่สั่งทันล็อตแรกนะคะเดี๋ยวรอรับเลยนะคะ มี ส่งออกไปแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้ส่งอีกล็อตหนึ่งล็อตสุดท้ายของล็อตแรกนะคะ ส่วนล็อตที่2เราจะเปิดอาทิตย์หน้าประมาณวันอังคารเดี๋ยวรอดูเนาะ
ถุงมือพี่นางเอาไป
รอติดตามได้หน้าเพจอีจันนะคะโลละ
แช่เหรอ
250 บาทถือว่าช่วยเหลือเกษตรกรไทยด้วยเนาะ
อ๋อ
หาลายนี่
เราเพิ่งรู้ว่าเขาอย่างนี้กัน
มาดูลายมาดูลาย
เราไม่เคยรู้เลยว่าเขาอย่าง
เอ
ทำไมอ่ะ
นี้นะ
อ
ทำไมต้องอย่างนี้ก่อนเอาไว้ตั้งเหรอ
สุดยอด
ใช่มันจะมีตาตรงนี้แล้วเรา
ช่วยดมหน่อยนะ
มันจะเห็นว่าเราจะแหกไปทางไหน
กลิ่นดี
เออเก่ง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 นี่ไงเรามี
กลิ่นดีจังเลย
นี่แค่เปลือกนะคะเปลือกนะคะกลิ่นยังขนาดนี้
อ่ะผู้ ล่าสุดก็คือดมเปลือกทุเรียนกันก่อนเนื้อยังไม่ออกมา
ในไลฟ์นี้น่าจะมีน้องฟ้าที่ขาเป๋อยู่แล้วบ่นอยากกินทุเรียนทุกวันอยู่แท็กมาทุกวันเลยตอนมิกกี้ไลฟ์ตอนไทยไลฟ์เนี่ย
ทุเรียนแอดมิกกี้บอกทุเรียนดีงามมากกินทั้งต้นเลย
แต่น้องเบนมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะเบนขา
น้องเบนเก่งจังเลยค่ะ
ไหนคะ
สอง
เลิศมาก
น้องเบนให้ดูหน่อย
เหลืองมาก
เออนี่จ้ะโอ้ยได้แล้ว
โอ้ ย
เหลืองมากๆอันนี้คุณต้นตอบได้แล้ว
หุย
คุณแม่นุ่นน่ากินมาก
คุณเบนแกะเก่งมาก
เนื้อเป็นยังไงเนื้อเป็นยังไงแม่
โอ้ยลูกนี้เท่าไหร่เนี่ยลูกนี้เท่าไหร่เนี่ย
ดู ลูกนี้2 โล 500ค่ะลูกนี้500
500เบาๆแต่ดูเนื้อ
โอ้
ฉีกอย่างง่าย
เปลือกบางมากเลย
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
อุ้ยมีอันเล็กๆด้วยนะ
ได้นะ ได้นะ
มีอันเล็กข้างในแหกได้อีกแหกได้
ไม่นะหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะนี่
อีก
ได้นะ
นี่แหกได้อีก
อันนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เอาเหรอ
เนี่ย
นี่ยังมีอีกเหรออ่ะ
เนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
เอามันหลอกเรา
ได้นะเออ
ใช่
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
ได
เอ้ยราคาเม็ดละ 100เลย
้
เม็ดละ 100เลยเหรอเนี่ย
ว่ะ
ลูกนี้500เนี่ยเม็ดละ100เลยเหรอเนี่ย
อ่า
ต้องชิมแล้วงั้นน่ะ
ถ้าแต่ว่ามันปอกได้อยู่นะ
เอาชิมชิม
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีร่องอย่างเงี้ยอันนี้คือร่องระหว่างกลางพอเราปอกมันจะแหกออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย
ชิมนะ
นี่เป็นวิธีแกะทุเรียนเอาชิมค่ะ หยิบค่ะเอาหยิบเลยค่ะ
ชิมค่ะ
หยิบเลยค่ะ กินได้ค่ะ
ชิมอันนี้นะคะ
เย็นๆกินของพี่นุ่นไปเลยค่ะ
มาค่ะ
เนียน
นี่
หยิบเลยค่ะ
อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
หยิบเลยค่ะ
แอบมาเนี่ย
มับเขาให้ เป็นยังไงคะ
เม็ดแบบเม็ดรีบมากเลยดูเม็ดดูเม็ดหุย
ไหน ใช่ บอกเลยเนื้อมันแน่นน่ะ
ดูเนื้อดูเนื้อ
เนื้อมันแน่นน่ะ
ดูความหนาของเนื้อ
เออ
คุณเบนคุณเบนกินเร็ว
อือหือ
แบ่งกันแบ่งกัน
หวานยัง
หวานแล้ว
เลิศไหมพี่นุ่น
ถ้าทิ้งไว้อีกวันจะหวานกว่านี้อีก
หรอ
แต่นี่ได้แล้วนะ
งั้นอันนี้จะได้เก็บอีกวันหนึ่ง
ทิ้งไว้ก่อน
อันนี้น่าจะต้องรอก่อนใช่ไหมลูก7 โล
ต้องรอถึง 2 วันอ่ะ
ลูกใหญ่7 โลต้องรอก่อน
ผมมีแบ่งให้พี่จันด้วยว่ะ
อ่ะแล้วก็
กินเลยค่ะ
บ้ากินใช่ไหมลูกอ่ะ
น่ากินนะ
แล้วมาพี่จันแบ่งให้
อ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาด้านนี้พี่จิ
อุ้ยเราก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะกินหลังกล้องแล้วเราจะส่งเสียงให้ฟัง
อืม
อันนี้แหละ
อืม
ป่าละอูแหละ
เล็กมาก
มันดีมาก โอ้ยแอดมิกกี้บอกว่ากินหน้าสวนฟินกว่าก็แล้วแต
แอด่มิกกี้คะอย่าพูดอย่างนี้ค่ะ รอบหน้าขอไปขายเอง
รอบหน้าปิดเอาไปขายเลยได้ไหมคะ
อร่อยอ่ะ
มันดีมาก
ทำไมทุกคนมาถึงมารวมกันที่โต๊ะนี้คะ ไม่ทำงานกันเหรอคะ
ไปทำงานดีกว่า
จ๋า
หมดละไปทำงานดีกว่า ไม่ค่ะไม่ใช่อันนี้หมดแล้ว
จ๋าพี่ฉีกกินอ่ะ
ไม่พี่ขวัญมันแข็งหรือเปล่า
ไม่ค่ะเอาเหรอ
ส่งค่ะ เชียงใหม่ก็ส่งค่ะ
ส่งทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทย
ของย่า
ส่งหมดเลยค่ะ ลูกเพจค่ะ ส่งทั่วประเทศไทย ส่งฟรีโดยเคอรี่ รับรอง
มันมานอน
ของถึงกล่องยังสมบูรณ์ไม่มีบุบสลายเนี่ย อีกกล่องใหญ่ๆเนี่ย มา2ลูกเนี่ยใหญ่ๆอ้ายพี่จันมีคนถามพยุง
หนามากเลยนะกล่อง
EP 5กี่โมง
กำลังตัดอยู่เลย
EP 5ตัดอยู่ค่ะคุณพี่ค่ะ EP 4เย็นนี้ค่ะ
คลิปเสียงฉบับสมบูรณ์ฉะนั้นต้องเซ็นเซอร์กันหนักๆไม่สามารถเปิดเผยได้หมดจริงๆขอโทษ
อือหือ เด็ดๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถูกฟ้องจะไปส่งโอเลี้ยงเราใช่ไหม
เอาปีใหม่ให้แม่มาดูหน่อยสิ
ทำไมทำร้ายกันแบบนี้ดูเด็กรามดำตก
ปีใหม่หนีทุเรียนอ่ะ อ่ะบอกอีกครั้งหนึ่งบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะลูกเพจค่ะทุเรียนป่าละอูอีจันช่วยเหลือเกษตรกรไทยในช่วงโควิดเนาะ จากสวนเลยสดๆนะคะ เราขายกันอยู่ที่โลละ250 บาท โลละ250 บาท อร่อยมาก ล็อตแรกหมดไปแล้ว มีเจ้าของหมดแล้ว 500 กว่าลูกล็อตแรกจัดส่งแล้วนะคะ แพ็คจัดส่งให้แล้ว ใครที่สั่งทันล็อตแรกรอรับได้เลย ส่วนล็อตที่ 2 จะเปิดตัวอาทิตย์หน้า น่าจะประมาณวันอังคาร น่าจะประมาณวันอังคาร ลูกเพจรอกันหน่อยล็อต2รอกันหน่อยนะคะ ใครได้กินล็อตแรกติดใจอยากกินอีก รอล็อต2เลยจ้า เดี๋ยวล็อต2จะมาแล้ว เปิดตัวแล้ว น้องไนท์เพิ่งออกมาอะน้องไนท์มาเร็ว
ลูกที่ของพี่ไปน้องทำไมบรรยายอารมณ์นี่มันลูกพี่
ทุกคน มันดีอ่ะ
ดีไม่ดียังไงหรอ เลิศปะ
มันแบบโอ้มันเลิศมันมีความมัน มันมีความมันอ่ะไม่เคยกินแล้วไม่เคยกินที่ไหนแล้วแบบมันอร่อยอ่ะ
ใช่มัน
มันต่างกับหมอนทองเนาะ
ไม่เหมือนพันธุ์อื่น
มันมีความต่างจริงๆ มันมีความต่างจริง
ไม่เหมือนพันธุ์อื่นมันเหมือนพันธุ์อื่น
แต่มันดีอ่ะไม่อยากกินคำนี้เลยอ่ะ
ใช่ เก็บไว้เหรอ
ฟินฟินกินอาการดูอาการ
เอออยากเก็บไว้อ่ะ
หวานติดปาก กลิ่นไม่แรงเหมือนหมอนทองบอกเลยกินเข้าไปปากไม่มีเหม็นเหมือนหมอนทองจ้ะแต่ว่า
กลิ่นไม่แรง
ไม่ใช่ว่าไม่ได้บูลลี่หมอนทองนะ หมายถึงว่า
ปลาทองก็กิน
ป่าละอูมันอร่อยแบบนี้จริงๆ คนละแบบกับหมอนทอง นั่นแหละอย่างที่บอกไปโลละ250นะคะ เดี๋ยวรอ
รวมส่งรวมส่ง
อร่อย
รวมส่ง
ไม่มีค่าส่งนะบอกเลย อีจันส่งให้ฟรี
นี่มือหูมันใหญ่มาก
ส่งให้ฟรีโดยเคอรี่นะคะ มาแบบนี้เลยกล่องไม่มีบุบสลายสัญญาเลยจริงๆ แต่ข้างในก็จะมีร่องรอยอารยธรรมทุเรียนเล็กน้อย แต่ข้างนอกบอกเลยสวยเก๋ โอ้โห
ไม่ยุบนะจ๊ะ
ตอนนี้ล็อตแรก
นี่ก็คือกล่องใหญ่มาก
ใช่ ตอนนี้ล็อตแรกเราปิดไปแล้วนะคะล็อตแรกปิดไปแล้ว แล้วก็ทั้ง500กว่าลูกในล็อตแรกมีเจ้าของหมดแล้วเราก็ run ให้ตามคิวไลน์ที่ให้สั่งตามทาง add ไลน์ใช่ไหมเรา run ตามคิวนะคะ ใครทันล็อตแรกก็น่าจะได้คุยกับแอดมินละ เดี๋ยวรอรับของได้เลยล็อต2มาอาทิตย์หน้าประมาณวันอังคาร รอติดตามหน้าเพจอีจันนะคะสำหรับล็อต2ไปแล้วนะ เดี๋ยวรอหัวหินกลับมาทีมหัวหินกำลังกลับมา
ใช่
ทีมนั้นก็คง
น่าจะห่อมาให้เราแหละเนาะ
อิ่มอร่อยละอัวเนาะ
เขาน่าจะห่อมาให้เราถ้าทีมหัวหินเห็นไลฟ์นี้ก็ห่อมาให้เราสัก 2-3 ลูกหน่อยนะคะ
โอเค เดี๋ยวล็อต2รอติดตาม ส่วนวันนี้ใครถามหาไม้พยุงนะคะ พยุง EP 5 ตัดอยู่จ้ะพี่จ๋า เพราะว่ามันเป็นคลิปเสียงลับจ้ะพี่ มันต้องแบบเซ็นเซอร์กันเยอะ
โหลดขึ้นแล้ว
ส่วนวันนี้บ่ายๆเย็นๆนี้ EP 4 นะจ๊ะพี่จ๋า รอติดตามกันด้วยจ้า ไปแล้วนะคะ